เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ นี่ก็อยู่เหมือนเดิมครับเป็นแผลแก้ครับผมแผลแก้ครับผม เอาตัวเล็กมาเตะแทนนะครับผม เปลี่ยนกับเจ้าเจนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผม ไทยปะทะ myanmar สนามบ้านบึงนะครับผม ชลบุรีครับผม มาดูเกม ทำของเจ้าตัวเล็กไม่ข้ามนะครับผมโอ้โหลูกนี้ ครับผม นี่เป็นแผลแก้ครับผมเป็นเจ้าตัวเล็กลงมาครับผม เอาเกมเสิร์ฟปั่นมา เจ้าตัว <laughs> โอ้เสิร์ฟดีมากครับผมปั่น ลูกปั่นดีมากเลยนะผม ตอนที่4-1ครับผมมาดูเกมเสิร์ฟปั่นมา ตัวเล็กหนึ่ง ยกมาแบบนี้ต้องเตะแล้วไม่เตะไม่ได้แล้ว เกมเสิร์ฟจบบุ้งเสิร์ฟตัดไปหนึ่ง ยกมาแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับผมโอ้โหเจ้าบุ้งครับ โอ้โหเร็วมากเลยครับผมโอ้โห มาดูเกมเสิร์ฟ ปั่นมา หัว ยก ต้องเตะแล้วครับไม่เตะไม่ได้แล้วนะครับผมต้องเตะครับผมต้องเตะอย่างเดียวครับผม โอ้
เหมือไทยไหม เหมือไทยหรอแม่เรา
ไป มาดูเกมเสิร์ฟเจ้าบุ้งเสิร์ฟปัดไปหนึ่ง นี่หมาหน้าเน็ตแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผม เรามาดูเกมเสิร์ฟของพม่าครับผม มาปั่นมา หนึ่ง ยกมาแบบนี้เจ้าตัวเล็กล้นมากระทืบเรียบร้อยดีครับผม ปั่นมา ยกมาแบบ นี้โอ้ยลูกนี้ กระโดดสูงจริงครับแม่ตัวเล็กๆนี่ครับเจ้าตัวเล็ก กระโดดสูงจริง เอ้ามีเบียร์ขายเลย
เหมือไทย
เหมือนไทยไหน เสือผัดไป ล้นมาแบบนี้ยังไงต้องลากเองโอ้โหเจ้าตัวเล็ก
ไอ้คนไม่มีเพื่อนไปลากเนี่ยเอ้ย
โอ้โหลูกปั่นแบบนี้ก็ โอ้โหถือว่าสูงครับกระโดดสูงครับเจ้าตัวเล็ก เสร็จนี้ต้องเอาแล้วครับ เกมเสิร์ฟเจ้าบุ้งครับ บุ้งเสิร์ฟวัดไปหนึ่งมีล้นเหมือนกัน ลูกออกครับผม
มันแต่คิวที่ขึ้นบ่ได้แล้วมันสูงมันโดดสูง
เป็นไร มีอาการบาดเจ็บนะครับผม myanmar ครับผม โอ้โหไม่ธรรมดานะครับผมนี่ครับ น่าจะเก็บตังค์นะครับผมเก็บตังค์มาซื้อพวกเหล็กพวกอะไรนะครับผมทำพวกโครงหลังคาครับผม สุดยอดจริงๆเลยครับผมสำหรับ myanmar นะครับผม โครงหลังคา อันนี้เก็บตังค์ซื้อเองใช่ไหม ซื้อมาเลยเก็บตังค์ฮะ โอ้โหสุดยอด หมดไปเท่าไหร่ครับ รู้ไหม โอ้นี่ครับ สุดยอดจริงนะผม เก็บตังค์ซื้อเองนะผมเก็บตังค์พวกซื้อพวกเหล็กแล้วมาทำพวก โครงหลังคาดูโอ้โหสุดยอดจริงนะผม ไม่ธรรมดานะผม สนามที่บ้านบึงครับผมสนามบ้านบึงครับชลบุรีครับผม แต้มเท่าไหร่ ฮะแต้มเท่าไหร่วะ บ้านบึงชลบุรีครับผมถูกต้องครับ ยกมาหน้าเน็ตแบบนี้เรียบร้อยดีครับผม มาดูปั่นมา โอ้อยู่ครับหยุดตะกร้อให้อยู่กันนั่นแหละ หัวตัวเล็กก็โดดสูงกันนะเจ้าตัวเล็ก กระโดดสูงครับผมเจ้าตัวเล็ก ดูเกมเสิร์ฟเจ้าบุ้งวัดมา ยกมาแบบนี้ก็ โอ้โหเรียบร้อยดีครับผม ตรงไหนของบ้านบึงนะครับผมน่าจะเป็นใน โรงงานครับพี่เต้ยครับผมก็เพิ่งมาครั้งแรกครับผมไอ แถวแถวป้อมตำรวจนะครับผม แถวแถวป้อมตำรวจนะครับผมมันจะมีซอยเล็กๆสายมือครับ นี่น่าจะเป็น อพาร์ตเมนต์นะครับผมเจริญศิลป์นะครับผม อยู่ติดเลยครับผมโอ้โหไม่ข้ามครับผม เสิร์ฟปั่น หนึ่งอยู่นะ โอ้โหต้องเตะแล้วครับไม่เตะไม่ได้ครับผมเจ้าตัวเล็กครับผม จะมาหย่องเล่นๆไม่ได้นะครับผม มาชุดนี้เอาจริงครับผม ดูเกมเสิร์ฟเจ้าบุ้งครับเสิร์ฟวัดไปหนึ่ง ยกมาหน้าเน็ตแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับผมยังอยู่นะผมไม่เสียนะผม โอ้โห ยังครับยกมา บุ้งโอ้โห
เดี๋ยวหาพ่อหอดความไปถึง
น่าไปเล่นเน็ตไม่สูง ก็ พอประมาณครับพี่เต้ยครับ ยกมาแบบ นี่โอ้โหเจ้าตัวเล็กก็โดดสูงจริง
เหี้ยกูว่าเขาจะโดนทีบ
เน็ตก็อยู่ประมาณ
ว่าทีบเลย
บุ้งบุ้งเน็ตเท่าหัวไหมหรือว่าไง
ไม่จะมาหัวพี่ท่วม
ฮะ ท่วมเลยเอ็กสูงเท่าไหร่ โอ้
ประมาณ200กว่า
โห
170ไม่ถึงอ่ะ
180อะประมาณนั้นอะ สวัสดีครับสวัสดีครับผม ยกมา โอ้โหลูกนี้ดี7-2 ปั่น มาบุ้ง ยกโรยมาแบบนี้ก็ โอ้โหไม่ข้ามนะผม 8-2ครับผม ดูเกมเสิร์ฟพอมาปั่นมาแบบนี้ครับบุ้งหนึ่ง ยก โอ้โหลูกนี้ครับผม ยังแก้ไขได้นะผม เจองานหนังครับผมเจอเน็ตแบบนี้ก็ ไปไม่เป็นครับผม แอดมินสัญจรครับสวัสดีป่าโยงด้วยครับ <laughs> นี่ก็มาแถวบ้านบึงครับก็เลยแวะมาไลฟ์สดครับพี่โยง โอ้โห ลูกนี้ เป็นแต้มฝั่งไทยนะผม <laughs> สนามไหนแจ็คสวัสดีครับพี่เขียวครับสนามบ้านบึงครับพี่เขียว สนามพม่าครับสุดยอดมากครับ โอ้ มีหลังคา มีโครงหลังคาด้วยครับผมก็ สุดยอดนะครับผม พม่าชุดนี้เก็บเงิน ทำโครงหลังคาเองเลยนะครับผม สุดยอดจริงครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผม หนึ่ง ยกมา โอ้โห เหนื่อย แต้มเท่าไรไม่รู้ครับผม ฟังไม่ออกเลย โอ้โหลูกนี้ เสียงหาย เอา เสียงหายไปแสบ ใจรักครับโอเคครับผม เอาได้ยินนะครับผมภาพชัดเจนเสียงชัดเจนไหมครับผม
โอ้ยเหี้ยสูตรทอนนิดเดียว
ได้แล้ว ชึบนิดเดียว
แม่งถือตัวที่
ถึงท่อนิดเดียว เสียงชัดเจนภาพชัดเจนไหมครับผม มาดูปั่นมาครับผมลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับผม ไปเสียตังค์ใครจัง ปากหวานจริงหนึ่ง ไหลไป โอ้ไม่ข้ามครับ ชัดอยู่ครับผมกาแฟ ปั่นมาออกครับผมตรงนี้
ฟุตบอลเข้าเว้ย
หนักจับยังจับไม่ได้เลยปั่นเลย
บอกผมเองไม่ได้เตรียมไหม มันบ่ได้ดอก
เปียกมา หนักจับยังจับไม่อยู่เลยลูกปั่นแรงมาก
ไม่ผ่านเจ็ดวะ มันนี่ไหม
เช็ดนี่ฟองน้ำเช็ด
ไปพี่ อันนี้ไม่หาย เช็ด
จัดไปจัดไป เฟส 7คนเยอะมากครับโอเคครับเดี๋ยวไปครับ สักพักครับน้องนายเดี๋ยวไปเฟส 7
เออ
สักครู่
ได้กลับเฟส 7แน่ดูแล้ว
<laughs> สักพักครับ
ไอ้เสื้อเฟสผมก็จะเสื้อเฟสเลยเขาไม่ต้องห่วงหรอก
เอาเกมยัง อ๋อยัง โอ้โหตัดยอดลูกนี้ เสิร์ฟแปรนี่แหละไม่ต้องไปเสิร์ฟฟรีหรอก ดูเกมปั่น ปั่น เล็ก ยก โอ้ย ได้โหคนเยอะมากครับ <laughs> กาแฟ แต้มเท่าไหร่แล้วเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องครับยกมายังอยู่นะผมติดเกียร์ผมลูกนี้ยกมาแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับผมเจ้าตัวเล็กครับผม <laughs> ดูเกมปั่นนะผมปั่นมา บุ้ง บุ้งยก โอ้โหลูกนี้ <laughs> แต้มเท่าไหร่แล้ว อะไรวะ ฟังไม่รู้เรื่องเลย ยกมา โอ้โหมาหลัง ต้องเป็นแต้มนะผมลูกนี้ ยังอยู่ครับผมยังได้ครับผมโอ้ยยก ปาดสยองโอ้โหสุดยอดจริงครับผมเตะที่ไหนครับบ้านบึงครับ อย่าให้เสียชื่อนะครับผม <laughs> ครับผม สวยครับผม
เสือแปดด้วยตอนกูได้รุ่นร้ายก็ดีเราแม่ง
แต้มเท่าไหร่แล้วเนี่ย ตรงหลังไปลูกนี้หนึ่ง ยกมา โอ้โหเกือบติดเกี่ยวเจ้าตัวเล็ก11-5โอ้โหเจอลูกปั่นมาเบาๆแบบนี้ก็ ตัดหยอดนะผมโอ้โหลูกนี้ครับ ช่องกลางลูกนี้ หัวมาแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับผม11-5ครับผมโอ้โหลูกนี้ปั่นแรงมาก ยกมาแบบนี้เจ้าตัวเล็กว่ายังไง ว่า
เดี๋ยวต่อไป
ฮะ
ต่อไปนี่
กินดิโอ้ไม่กินไม่ได้
ปล่อยแล้วเอาแต้ม
<laughs> อย่าไปปล่อยขี้โม้จริงเลยว่ะ
เอาออกไอ้4-6 เดียวพอ
โอ้ยลูกนี้ เสิร์ฟปั่นมาครับผมหนึ่ง ยกโอ้โหตรงนี้ โอ้โห มาชุดนี้ดีมากเลยครับผม ซ้อมเตะทุกวันนะครับผม พม่าหยองก็มาแพ้อยู่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับผมสนามนี้แหละครับผมพม่าหยองครับ น่าจะ2แผลหรือเปล่านะครับผมพม่าหยองแพ้ไปสนามนี้ครับผมสนามบ้านบึง ไม่รู้ว่าจะแก้หรือเปล่าครับผม โอ้โหเรียบร้อยดีครับผม
แค่หน้าสี่หกเอียว
โอ้โห เสิร์ฟได้แต้มเลย <laughs> เสิร์ฟยกห่างหน่อยครับผมโอ้ยห่างหน่อยยังเหยียบแรงครับผม
ได้
สวัสดีครับพี่ชินครับสนามอยู่บ้านบึงครับสนามบ้านบึงครับ ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนครับอยู่แถวป้อมตำรวจบอกตอนนี้ป้อมตำรวจบ้านบึงเหรอ อยู่แถวป้อมตำรวจบ้านบึงครับผมสนามตะกร้อนะครับผม
แล้วแบบน้องกี่บาท
บุ้งชื่อเฟซอะไรครับโอ้ไม่ทราบเหมือนกันครับผมจำไม่ได้ครับ ใช่ครับสนามพม่าครับสนามพม่าเลยนะครับผม สนามพม่าครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับคนเยอะมากครับสนามนี้ครับคนเยอะจริงครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
ก็หยองมา
พม่าหยองมา
หยองโน่มา
แพ้ครับโอ้โหเปียกครับผม
เตะไม่ได้หรอกอยู่นี่
ยกมา ตัดยอดเหรอ ยังไงฟาว
โมกล้าเตะกัน
ตีก็บ่ข้าม <laughs> โดดยาก
ไว้เดินเซิร์ฟเส้น3เส้น4 <laughs> ยก โอ้โห
ถึกตึก
ยุ่งหลังมันเลย
ยังไปบ่มีผลดอกมัน
เอาไหม พ่อเดี๋ยววัดเด้ แม่งเปิดหัวเทีเดียวไปหอดกันเลยไหม
เสือปันๆแหม
ว่าจากโยงเนี่ยอยากใส่ขามัน
บ่
ใส่ขาก็บ่ได้ดอกตะกอนมุดบ่ได้
เตะขามันก็ต้อง โอ้มันสูงกว่านี้มันสูง
นั่นนี่คอกกหูแน่ใครเว้ย
คุณละ สามเหลี่ยมหมดแล้วต้องข้ามหมดแล้วไอ้มันถึงคอเด้อ
ไอ้สิงแต้มเท่าไหร่แล้วฟังให้แน่ โอ้ยปั่นดีมากเลย
ไอ้มันถึงคอเด้อฮะ
ไม่แต้มเท่าไหร่แล้วฟังให้หน่อย
ไม่รู้อะแต้มเท่าไหร่นะ
6-12นะครับผม สวัสดีครับแอดมินสวัสดีครับผมโอ้ย
หัวที่ผมไป
สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เพจตะกร้อก็เพิ่งมาไลฟ์สดได้ครับผมโดนบล็อกไปหลายวันนะครับผมโอ้ยปั่นลูกนี้ ยังยกได้แบบนี้ก็ปาดสยองครับผมเจ้าตัวเล็ก
ยอด
มันกระโดดสูงจริงอะ
เตะ400ออกเต็มอ่ะ แพ้ต่อไปครับ กูนี่ แกทำพี่เลยปล่อยเต็ม
ไปต่อเฟส7หรือเปล่าครับวันนี้ครับ ไปครับไปครับ จบนี้ก็ไปต่อที่เฟส7นะครับผม โอ้โหยูนะผมไม่เสียผม ยก โอ้โหเจ้าตัวเล็ก
โชเดโชเด
โอ้กระโดดสูงจริงตัวเล็ก มันตัวเล็กๆเองกระโดด ข้อเท้ามันดีมากนะเจ้าตัวเล็ก เสิร์ฟวัดมา หัวโอ้โห
โชเดโอ้ยโมโชเดได้ปะ
ยา
อะไรแม่จ่อไว้ขนาดนั้น
โชเดโชเดตกน้ำ ใส่นี่ <laughs> ว่าแมนเน็ตบอลเล่สูงแท้สูงครับน้อง สูงประมาณ180มั้งเนี่ย ถึงไหม
ประมาณนั้น
มานั่นแหละ180อะเน็ตอะ
180
มันไหนท่วมหัวพี่ประมาณเนี่ย ของพี่ก็ร้อย
เสือปั่นมาครับผมลูกนี้หนึ่ง <laughs> ปีชอก
โอ้ยเอา
มันห้องธรรมดาไปเลยดอก
ห้องอะไรต้องปัน
วิดีโอโอเค
ถ้า13เท่ากัน
ไว้ดิโดนแล้ว ตออูอยู่ไหนตออูอ่ะเรียกมาเดี๋ยวพี่
โอ้ยปั่นลูกนี้
แม่งจะว่ากลับขึ้นไป
<laughs> ปั่นจนกลับคืนนะโอ้โหปั่นแรงมากเลยครับผม
คือว่าปันขึ้น
เอาจะบุ้งปั่นดิ โอ้ยลูกนี้
หมดแล้ว
มันต้องอย่างนี้นี่เซิร์ฟ
โชเด
โอ้โห
เป็นยังไง
13-7เกมเท่าไหร่15บ่
75
อ๋อ
โชเด
หัว หัวก็พอแล้ว
ตั้งใจน้ำกันเบิดนั่น
โอ้
ของเขียวก็ได้โว้เขียว
ล่ะ
ถ้าไปเตะสนามปูนนี่เตะไหมเขาเตะไหมไปเตะสนามปูนเงี้ยเขาไม่เตะบ่
ไม่อย่างนั้น
เร็วเร็ว
ล้นมาแต้มนะบุ้งเตะเลยเอาโอ้โหเกือบไม่ข้าม
แม่งบอกว่าซาซา
<laughs>
มันใจเว้ย
อุ้ยปุ้ง
เขากลางแม่งจบเลย
บ่จบบ่จบดิ เอาโชว์ดีคือเอา
โชเด โอ้โหลูกปั่นนี่บุ้งเอาอยู่นะ ยกมาแบบนี้ก็เจ้า ตัวเล็กโอ้ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ได้เกี่ยว เตะ
เอาล็อกไว้โอ้
บางลูกแม่งพอได้เลยแต่บางลูกดึงกลับไปเลย
ต้องโยงให้มันสุดนี่
เอาให้โดนท่อ PVC อ่ะ
เนี่ยนี้แต่ก่อนบ่ได้ฝุ่งไปแห้งเนาะ
เก็บดูเลย เออเก่งแตกนะเก่งนะมันแตกนะเก่ง
จัดไป
อ่ะ เสิร์ฟมา นั่นแหละ
โชเด้เร็ว
โชเด
อะไรโชเดมันหักได้มันหักปุ๊บมันกัน มันเอานิ้วหักเลยนะ มัน ความ
13-8นะครับผมโอ้โหลูกนี้ลูกปั่นแบบนี้โอ้โหยังอยู่ครับบุ้งเอาอยู่แล้ว ตัวเล็กโอ้เอาล็อกไว้
เพื่อนบ่ถึงเสียกันเอาอยู่นิ่งๆมาเลย
8-13นะครับผม เสิร์ฟ ลูกนี้ยังไงโอ้โหยังอยู่ครับ
ยกแดงไหนวะ
เขาไม่ได้กินยังไงเขา ไปข้างหน้ากับพ่อ
ปั่นมา โอ้โห ไม่อยู่ครับผม
ใส่ก้อยอันนี้ใส่ก้อยอันนี้ใส่ก้อย
โดนปั่นแบบนี้ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับผม
กูเทียมมึงไหนได้ใส่โก้ พอถึงใส่ก้อยเอาไปไปบ่เป็นเนาะ
โอ้เกมเสิร์ฟ 14-8 แต้มเดียวเกมมาผมปั่นมาแบบนี้อยู่
ใจเขา ต้องไอ้ ถอนข้ามกันผู้ไก่เลย
ยก
เฮ้ย
โทษดิ
โอ้เรียบร้อยดีครับผมแบบนี้
เน็ตเหมือนเฟสเจ็ดเลย
<laughs> เน็ต เด้งแบบนี้ก็ รอรับแข้งครับผม <laughs> สุดยอดนะผม
โชคดี
หัวเทพสิงห์โอ้หัวเปียกเลยครับ <laughs> พี่แนนครับ โอ้เด็ดจริงครับพม่าชุดนี้เด็ดมากครับผมเด็ดจริงครับผม โอ้เด็ดจริงครับสวัสดีทุกคนทุกท่านครับเกมครับผมแพ้ครับผม
ต่อไปแพ้4-6 เอี่ยวครับ
แพ้มากๆครับผมโอ้เด็ดมากครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านนะผมที่ติดตามรับชมนะผมในเพจคนรักตะกร้อสายชลบุรีนะครับผม
พี่ไม่เป็นไรพี่ နောက်စီးနှစ်ဖက်တွေပါလားနောက်စီးနှစ်ဖက်
เอาใจปะ
แก้ไหมเนี่ย
เจดิ เซตเดียวไม่ลงก็กลับเป็ดเจ็ดแล้ว
ไม่รู้
แก้ไปแก้ไป
แปลบ่ทั้งฟรีไปเนี่ย เออ
พี่สูง
พี่สูไม่ได้หรอก
โอ้ยอดจริง
แต่ไม่รู้จะสู้มันได้ปะเนี่ย
อืม
ราคาเดิม
มาครับผมเดี๋ยวขอตัดไลฟ์สดกันนะผมเดี๋ยวจะ
ให้กว่า
มีแก้ครับผมมีแก้ครับผมเดี๋ยวขอตัดก่อน
ไปทันเรีย
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ